สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยังอยู่กับบอแบงค์ครับ อยู่กับ ดั้มกรีนกรีนกรีน เสร็จแล้วครับงานวิ่งดินนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นงาน ชั่วโมงครับ เป็นงานขุดชั่วโมง จะเป็นสระเก่า แล้วก็ขุดปั้นข้างๆนะครับ ขยายพื้นที่ เป็นสระตั้งแต่สมัยคึกฤทธิ์นะครับ สระลูกนี้นี่จะขุดมือนะครับนี่ จะใช้คนขุดนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับนี่ตั้งแต่สมัยโอ้ ตาเจ้าของสระบอกว่านานมาแล้ว แต่สมัยคึกฤทธิ์ โอ้ตัวเดินครับ เรื่อยๆเสมอริมครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ พ่อบังรุยครับนี่ <laughs>
ขับรถไปก็เป็นอย่าง นั้นนะ ไม่ได้ไปกับพี่ลุยแล้ว
โอ้ดินสวยครับ เดี๋ยวจะให้บอแบงค์ขุดหาปลาไหลครับนี่ ตาเจ้าของที่บอกว่าตรงนี้มีปลาไหลนะครับ เดี๋ยวจะหาปลาไหล หากับข้าวเย็นก่อน เพราะว่า จะลองดูครับว่าดั้มกรีนจะกล้าหาปลาไหลหรือเปล่านะครับกับรถคันใหม่นี่ <laughs> แต่เวลาไปอยู่กับเขานี่สั่งให้เขาหานะ แต่ไปอยู่กับโจรนี่ให้เขาหาปลาไหล แต่มาดูว่าดั้มกรีนจะกล้าหาหรือเปล่านะ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
หุ้มหุ้มบ่ สนทนารุยเลย
สันเนาะไอ้กระบังโอนกี่หนอ
ยายเซยเซย ขับรถไถไปเลย ที่ศูนย์
โอ้กำ โอ้ฝนมาแล้วครับ ดีนะครับที่งานดินนี่เราเสร็จนี่ เหมือนฝนฟ้าเต็มใจนะครับนี่กับเท่าแก่ใหม่ พอเสร็จงานดินปุ๊บฝนมาเลย เหลือแต่งานชั่วโมงนะครับ นี่ครับคุณตานะครับผมสัมภาษณ์คุณตาว่า ใครมาขุดอะไรยังไงคุณตาบอกว่าเป็นสมัยคนขุดใช่ไหมครับ คึกฤทธิ์ อ๋อ ใช้คนขุดนะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลย
ก่อน
คนสมัยก่อนนี่เก่งนะตาเนาะ
เป็นหลุมหลุมไหหลุม อะไรข้างขึ้นเนื้อไปเกลกุกี
อ๋อใส่ปุ้งกีเอา
แต่กุกีนี่ก็หาบ
ใส่ปุ้งกีแบก
ข้าง
อ๋อทำเป็นสะพานหาบใส่ปุ้งกีเอาไปขึ้นไปเทนะครับ โอ้สู้มากครับคนสมัยโบราณนี่ โอ้ฝนตกหนักแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผมสวัสดีครับ